ขยับตัวตอบรับมาตรการ BYD Sealion 6 SUV ขุมพลังไฮบริดเตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ จากในคลิปก่อนหน้าที่เราได้รายงานไปแล้วว่า คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เห็นชอบมาตรการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับรถยนต์นั่งและรถยนต์โดยสารขนาดไม่เกิน 10 คนแบบไฮบริด โดยปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตให้อยู่ในระดับคงที่ในปี 2571 ถึงปี 2575 ที่ 6-9% ตามการปล่อยก๊าซคาร์บอน ซึ่งมาตรการดังกล่าวนั้นจะเป็นผลดีกับผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศหลายราย ทั้งจากฝั่งของญี่ปุ่น ที่เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่เชี่ยวชาญด้านขุมพลังแบบผสมมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงค่ายจีนที่เริ่มมีการพัฒนาขุมพลังแบบไฮบริดมากขึ้น หลังจากที่ประสบผลสำเร็จด้านการทำตลาดรถยนต์แบบไฟฟ้า 100% และหนึ่งในรุ่นที่เตรียมจะเปิดตัวทำตลาดในไทยของเรานั่นก็คือ BYD Sealion 6 รถยนต์ SUV ขุมพลังแบบผสมหรือไฮบริดจากค่าย BYD ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี DM-i หรือ Dual Mode Intelligence สำหรับ BYD Sealion 6 เวอร์ชันที่จะทำตลาดในเมืองไทยนั้น จะถูกผลิตที่โรงงานของ BYD ในจังหวัดระยองประเทศไทย ซึ่งทางค่ายได้เปิดโรงงานอย่างเป็นทางการไปแล้ว เมื่อช่วงวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา สำหรับข้อมูลของ BYD Sealion 6 หรือ Seal U ในตลาดต่างประเทศนั้น เป็นรถยนต์ในพิกัด C-SUV ซึ่งจะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงของทั้ง Honda CR-V Haval H6 รวมไปถึง Neta X ที่เพิ่งเปิดราคาไปสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงวันที่ 25 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมา สำหรับ Sealion 6 นั้นเคยมาเผยโฉมในประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่งานมอเตอร์โชว์ 2024 ตัวรถมาพร้อมกับมิติความยาวตัวถังที่ประมาณ 4.7 เมตร กว้าง 1.89 เมตร สูง 1.67 เมตร ระยะฐานล้อยาวประมาณ 2.76 เมตร ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda CR-V นั้น ตัวรถจะมีความใกล้เคียงกัน โดยที่ Sealion 6 นั้นจะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย และมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่า ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับระบบ DM-i Super Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบผสมของ BYD ระบบขับเคลื่อนมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 197 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร พละกำลังสูงสุด 98 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 122 นิวตันเมตร เมื่อทั้งสองระบบทำงานร่วมกันจะให้พละกำลังรวมสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 8.5 วินาที สามารถวิ่งได้ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกล 92 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ด้วยแบตเตอรี่ความจุ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง และหากชาร์จไฟเต็ม 100% บวกกับน้ำมันเต็มถัง 60 ลิตร ตัวรถจะสามารถเดินทางได้ไกล 1,092 กิโลเมตร ส่วนการชาร์จไฟของรถนั้นสามารถชาร์จได้ทั้งไฟบ้านแบบ AC รองรับที่ 7 กิโลวัตต์ และการชาร์จไฟจากสถานีชาร์จความเร็วสูงหรือ DC รองรับที่ 18 กิโลวัตต์ พร้อมกับฟังก์ชันการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกด้วย ส่วนข้อมูลภายในของรถนั้นจากข้อมูลเบื้องต้น จะมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและความหรูหรา มาพร้อมกับเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วสำหรับสั่งงานตัวรถ รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดแสดงผลการขับขี่ Full LED ขนาด 10.25 นิ้ว และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายเป็นต้น สำหรับ BYD Sealion 6 DM-i จะเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่เข้ามาทำตลาดในไทยเร็วๆนี้ ซึ่งจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยจากสื่อบางสำนักนั้น คาดว่าตัวรถจะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นี้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในกลุ่มรถยนต์แบบผสมหรือไฮบริด ส่วนในเรื่องของราคานั้นจะถูกเปิดมาเท่าไหร่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อ แต่ด้วยการเขย่าตลาดของ Neta X บวกกับการผลิตจากโรงงานในประเทศ คาดว่า BYD Sealion 6 นั้นน่าจะต้องมีการเปิดตัวเลขมาไม่สูงจนเกินไป เพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการเลือกซื้อเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด แต่ตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้น เราก็ต้องมาติดตามกันต่ออีกนิดครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ BYD Sealion 6 นั้น หากเปิดมาในราคาที่สูงกว่า Neta X นิดหน่อย จะน่าสนใจหรือไม่อย่างไร คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ